อันดับที่ 5 Planet of the Apes ในปี 2001 เป็นฉบับรีเมคที่มีการเปลี่ยนแปลงเนื้อหาใหม่ทั้งหมด และไม่ได้เชื่อมโยงกับภาคอื่นๆในจักรวาล Planet of the Apes ฉะนั้นจึงเป็นภาคแยกในจักรวาล เนื้อเรื่องเกิดขึ้นในปี 2029 โดยเป็นเรื่องราวของนักวิทยาศาสตร์ลีโอ เดวิสัน แสดงโดยมาร์ควอลเบิร์กที่ทำหน้าที่ฝึกฝนลิงชิมแปนซีที่ชื่อว่าเพอริเคิลให้บังคับยานอวกาศอยู่บนสถานีโอเบรอน แต่ได้เกิดพายุแม่เหล็กขึ้น ส่งผลให้ยานเสียการควบคุมและขาดการติดต่อ และหายไปจากเรดาร์ จากนั้นลีโอจึงขึ้นยานเพื่อไปช่วยเหลือ แต่ยานของลีโอกลับถูกดูดเข้าไปในสนามแม่เหล็กด้วย และตกลงบนดาวดวงหนึ่งที่มีวานรปกครองอยู่ โดยลีโอได้พบกับเหล่าวานรที่กำลังไล่ล่ามนุษย์อยู่ และได้พบกับวานรที่พูดได้ วานรเหล่านี้มีวิวัฒนาการ และเขาถูกจับตัวไปเพื่อขายเป็นทาส อารี ลูกสาวของวุฒิสมาชิกวานร ได้ช่วยเหลือลีโอเอาไว้